สมมติเขียวมีแฟนใช่ป่ะคบกับแฟนมาสองเดือน เจอคนใหม่ เฮ้ย สวยกว่าว่ะ เฮ้ย คนนี้แม่งสวยกว่าว่ะ เฮ้ย คนนี้สวยอีกแล้วว่ะ สวยอีกแล้ว สวยอีกแล้ว สวยเยอะเลย เอาง่ายๆเมื่อวานนะไปเยาวราชนะ สวยเยอะ <laughs> เฮ้ย คนนี้ก็สวย เฮ้ย คนนี้ก็สวย คนนี้ก็สวย โอ้สวยอย่างเยอะเลย เราจะทำไงดี เหมือนกับในคลิปที่ผู้หญิงคนนึงบอก อุ้ย คนนี้หล่อ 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 อุ้ย คนนี้ก็หล่อ อุ้ย คนนี้หล่ออีกแล้ว ได้หมดเลย แล้วแบบเราควรจะทำไงดีใช่ไหม แต่เรามีแฟนแล้วคืออย่างนี้ เอาไงดีวะ <laughs> มาดูแลดๆนะ ใช่ เอางี้แล้วกัน ก็ หาคนที่คุยกันได้แหละ น่ารักหน่อยแหละ เออ หน้าตาดีหน่อยแหละ คุยกันได้แหละ แต่คือเหมือนกับใจเราอยู่ตรงเนี้ย แต่เหมือนกับอันนั้นอาจจะเป็นแค่อาหารตาไง แต่ใจเราจะอยู่คนเนี้ย แต่อันที่คนนั้นก็อาหารตา อุ้ยคนนี้สวย คนนี้หล่อ แต่ใจเราอยู่คนเนี้ย ต้องแน่วแน่เว้ย